สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับวันนี้ผมมีไฟฉายแบรนด์ Olight รุ่นใหม่มารีวิวให้ดูเป็น Olight รุ่น Warrior Mini นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Warrior Mini ตัว Warrior Mini เนี่ยเป็นไฟฉายในตระกูล Warrior ของ Olight นะครับซึ่งปกติจะเป็นไฟฉาย EDC ที่ได้รับความนิยมมากมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็เป็นไฟฉาย tactical ที่แบบ รองรับการกดเปิดใช้งานแสงเทอร์โบหรือกระพริบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัวนี้มันสามารถตั้งที่สวิตช์โหมดที่สวิตช์ท้ายได้ด้วยว่า ระบบแสงที่เราต้องการใช้บ่อยๆ อยากให้กดครึ่งหนึ่งเป็นแสงอะไร กดเต็มจังหวะเป็นแสงอะไร ตัวนี้ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีบอกให้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ มันจะมีคำว่า Limited Edition หมายความว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ผลิตมาในจำนวนจำกัดนะครับ จำนวนจำกัดตรงที่ว่าจริงๆตัว Olight Warrior Mini ตัวนี้มันมีบอดี้3สีนะครับ ก็คือบอดี้สีดำปกตินะครับ สีดำปกติเนี่ยราคาจะถูกกว่าเพราะว่าเป็นรุ่นธรรมดาแต่รุ่น Limited Edition ก็จะมีสีน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นสีลายพรางนะครับ เรียกว่า Camouflage นะครับ ตัวนี้ผมเอามารีวิวให้ดูเป็นรุ่นลายพราง Camouflage นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ต้องการชอบหรือหาไฟฉายที่ เน้นเป็นไฟฉายที่ผลิตมาจำนวนจำกัด ต้องการเอาไปสะสมแล้วก็ใช้งานได้ด้วย หรือว่าสะสมอย่างเดียวก็แล้วแต่เนี่ย ตัวนี้อยากให้ลองเอาไปพิจารณาดูได้เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัว Olight ตัวที่เป็น M2R Pro ที่ทรงคล้ายๆตัวนี้นะครับ ยาวกว่านี้นิดนึงนะครับท้ายกระบอกจะเป็นแม่เหล็กเหมือนตัวนี้เลย แล้วก็รุ่น Limited Edition ที่เป็นบอดี้ลายพรางเนี่ยก็หมดเร็วมากมาไม่กี่ตัวก็หมดนะครับ ตัวนี้ก็หมดน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบสไตล์ Limited Edition ผลิตมาจำนวนจำกัดสีพิเศษนะครับ แล้วก็ รุ่นที่เป็น Limited Edition ที่เป็นลายพรางเขาอะเขาก็ไม่ได้ทำเป็นลายพรางให้มันเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ที่แม้จะเป็นWarrior หรือ M2R Pro เนี่ย คำว่าลายพรางหรือ Camouflage เขาอะ มันไม่ใช่ลายเดียวกันเป๊ะนะครับ สีจะโทนคนละโทนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันทำให้การสะสมมันมีเสน่ห์นะครับ ตัวนี้ก็เลยอยากให้ลองพิจารณาดู แล้วก็ เป็นไฟฉาย EDC เป็นไฟฉาย tactical ขนาดค่อนข้างกระทัดรัด เพราะว่ามันใช้ถ่านชาร์จ 18650 ก้อนเดียวนะครับ ไม่ใช่ถ่านชาร์จ 21700 เพราะฉะนั้นไซส์มันจึงค่อนข้างโอเคไม่ถือว่าใหญ่มาก ชาร์จด้วยระบบ USB Magnetic ที่ท้ายกระบอกนะครับ เป็นUSB ชาร์จระบบแม่เหล็กเหมือนระบบของ Olight M2R Pro เลยครับ เหมือนกันสวิตช์กดเหมือนกัน แล้วก็ มีคลิปเหน็บแบบ 2 ทิศทางเหน็บได้ 2 รูปแบบเลยนะครับ โอเค ความสว่างสูงสุด 1,500 ลูเมนนะครับ มี 5 ระดับแสงตั้งแต่ Moon Low Medium High Turbo Moon เขาเนี่ยเด่นตรงที่ 1 ลูเมนนะครับ ระดับแสงจันทร์เขาเนี่ย1ลูเมนเลยนะครับ เปิดได้ 45 วันเลยนะครับ แล้วก็ Low 15 Medium 120 High 500/170 ก็หมายความว่าถ้าเราเปิดโหมด High ที่ 500 ลูเมนเนี่ยจะเปิดต่อเนื่องได้ 218 นาที แล้วมันจะลดระดับแสงลงเหลือ 170 ลูเมน แล้วก็เปิดต่อเนื่องได้ 50 นาที ส่วนเทอร์โบเหมือนกันเป็นโหมดพิเศษ สว่าง 1,500 ลูเมน เปิดได้ต่อเนื่อง 4 นาทีเลยนะครับ หลังจากนั้นจะลดระดับแสงเป็น 500 ลูเมน เปิดต่อเนื่องได้อีก 205 นาที หลังจากนั้นก็จะลดระดับแสงลงเหลือ 170 ลูเมน เปิดต่อเนื่องได้ 55 นาที ซึ่งบอกได้เลยว่าหายากนะครับ ไฟฉายเทอร์โบที่เปิดต่อเนื่องได้ถึง 4 นาทีนะครับ อันนี้คือผลจากห้อง lab test ของเขานะครับ เราใช้งานจริงก็น่าจะได้ใกล้เคียงกว่านี้ แต่ว่าก็ยังดีกว่าบางรุ่นที่ใช้ได้ไม่ถึง 1 นาทีเลย ตัวนี้ 1,500 ลูเมนได้ 4 นาทีเลยนะครับ ถึงจะลดระดับแสงเป็น high เหลือ 500 ลูเมนนะครับ น่าสนใจนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวดูตัวไฟฉายแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้ว่ามันน่าสนใจน่าใช้ยังไงบ้างนะครับ ดึงออกมานะครับ มีคำว่าพูให้ดึงออกมานะครับ ไฟฉายอยู่ด้านหลังนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมแยกออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ให้เห็น <coughs> ของที่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูลคู่มือบอกคร่าวๆนะครับ ว่าให้ถอดขั้วแบตออกก่อนใช้งานแล้วก็ชาร์จแบตด้วยนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ สายชาร์จ สายคล้องไฟฉาย คู่มือการใช้งาน มีคู่มือภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ตัวนี้พิเศษมีคู่มือภาษาไทยให้ด้วย อยู่ด้านหลังๆนะครับ คู่มือภาษาไทยละเอียดด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคู่มือภาษาไทยอยู่ด้านหลังเนี่ย นี่ครับ มีตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ละเอียดดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าฟังก์ชันละเอียดละเอียดทั้งหมดเนี่ยภาษาอังกฤษแน่นอนกว่านะครับ เพราะเขาจะมีรูปพวก สัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็ วิธีการใช้แต่ละโหมดให้ด้วยนะครับ ลืมให้ดูว่าสายชาร์จเป็นสายชาร์จแบบเดียวกับตัว Olight M2R Pro นะครับ เป็น MCC 3 รุ่นใหม่นะครับ ชาร์จได้หลาย 3 ค่าเลย 1A 1.5A 2A นะครับ ต้องใช้สายชาร์จรุ่น MCC 3สำหรับตัวนี้เท่านั้นคู่กันนะครับ สายชาร์จรุ่นเก่าไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็สายคล้องไฟฉายมีแถมมาให้นะครับ โอเค ตัวไฟฉายเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูครับ body ลายพรางสวยงาม camouflage ของเขาจะเป็นลายพรางลายทหารไม่ใช่ลายพรางดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ถ้ากำไปแล้วก็ โผล่มานิดเดียวครับ เกือบเต็มมือครับตัวนี้ อย่างที่บอกว่าท้ายเป็นสวิตช์แบบ USB magnetic นะครับ เป็นสวิตช์เหล็กนะครับไม่เหล็กนะครับนี่ฮะวางดูดติดปุ๊บก็ดูดชาร์จได้แล้วนะครับ ตัวนี้ง่ายนะครับ ตัวนี้วางตั้งได้ด้วยนะครับ แต่ว่า อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ ว่าเราถนัดหรือเปล่านะครับ body นะครับ บอกได้เลยว่าเขาดีไซน์ body ที่เป็น grip จับเนี่ยเป็นร่อง เซาะแบบค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นจุดสัมผัสที่ค่อนข้างดีมากนะครับ มันรู้สึกไม่ลื่นเลยนะครับ คลิปเหน็บก็เหน็บได้ 2 รูปแบบ 2 ทางนะครับเหน็บจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเหน็บจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปเหน็บกระเป๋าเป้กระเป๋ากางเกงเสื้อผ้า สายเป้ สายกระเป๋าได้หมดนะครับ เลนส์ TIR Optic Lens นะครับ ตัวนี้ ให้แสงบานกว้างดีมากนะครับ องศาการกระจายแสงกว้างแต่ ตัวนี้เป็นหลอด เขาเรียก High Performance LED หรือว่า LED คุณภาพสูงที่ไม่ได้บอกระบุเป็นเบอร์ชัดมาของจาก Olight นะครับ หัวของเขาเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรขอบวงแหวนก็จะเป็นหยักๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ แสงที่ได้นะครับบอกได้เลย spot ตรงกลางกลมใหญ่มากใครชอบแสง spot กลมใหญ่ๆตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตัวนี้แสงกลมดีนะครับโอเคต่อไปตัวแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ ถอดแผ่นกันขั้วแบตออกนะครับ นี่ฮะวงจรฝั่งขั้วบวกมีสปริงด้วยนะครับ สวยงามนะครับใช้วัสดุดีนะครับตัวของ Olight ทุกตัวลืมแบตเตอรี่ให้ดูนะครับแบตเตอรี่เป็น High ชนิด High Discharge HDC ค่า การจ่ายกระแสต่อเนื่อง 10A ค่าความจุของเขาอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์ 3.6 โวลต์นะครับตัวนี้เป็นฐานพิเศษของ Olight นะครับขั้วบวกอยู่ตรงกลางขั้วลบอยู่รอบๆแล้วก็ท่านด้านใต้นะครับเพื่อมารองรับฟังก์ชันการชาร์จ USB Magnetic นั่นเองนะครับเวลาใส่ฐานให้ใส่ฝั่งก้นเรียบขั้วลบลงไปก่อนนะครับแล้วก็หมุนตัว body เข้ากับตัวหัวไฟฉายได้เลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ปุ่มกดใช้งานควบคุมแสงมี เป็นแบบระบบ Dual Switch นะครับท้ายกระบอกแล้วก็สวิตช์ด้านข้างนะครับใช้งานแตกต่างกันแต่ว่ารองรับการเปิดปิดได้ทั้งสองปุ่มเลยนะครับจะเปิดจากฝั่งนี้ก็ได้จะเปิดจากฝั่งสวิตช์กดด้านข้างก็ได้แต่ รุ่นนี้ตระกูล Warrior ตัวนี้ มีสวิตช์การควบคุมโหมดอยู่ที่ท้ายกระบอก2รูปแบบหลักครับค่ามาตรฐานจากโรงงานบอกก่อนว่าค่ามาตรฐานจากโรงงานเนี่ยถ้าเรากด สวิตช์กดตัวนี้มันกดได้2จังหวะก็คือกดครึ่งหนึ่งแบบ 50% แบบนี้นะครับกดครึ่งหนึ่ง 50% แสงจะติดแบบ momentary ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน อันนี้ครึ่งหนึ่งยังไม่สุดนะครับครึ่งหนึ่งยังไม่สุดนะครับแสงจะติดที่ระดับ มีเดียมหรือระดับกลางขึ้นมาก่อนนะครับเสมอถ้าเป็นค่ามาตรฐานที่อย่างที่บอกและก็กดจมสุดนะครับกดจมสุดได้เป็นเทอร์โบได้นะครับตัวนี้กดจมสุดแล้วปล่อยนิ้วทันทีเนี่ยเร็วๆเนี่ยจะเป็นเทอร์โบนะครับเหมาะกับคนที่ชอบใช้แสงเทอร์โบกับแสงระดับกลางนะครับเขาก็เลยตั้งค่าแบบนี้มาให้ทันทีนะครับ ท้ายกระบอกกดได้แค่2ระดับแสงแค่นั้นอย่างที่บอกนะครับก็คือค้างครึ่งหนึ่งจะเป็น medium นะครับปล่อยนิ้วแสงดับเป็น momentary นะครับ momentary on นะครับนี่คือไฟฉายสไตล์ tactical ที่ทำได้นะครับค้างครึ่งจังหวะเป็น medium นะครับปล่อยนิ้วแสงดับหรือกดจมสุดดังคลิก ติดค้างตลอดเป็นเทอร์โบแบบนี้ก็ได้นะครับกดอีกทีนึงให้มันสุดปุ๊บมันก็จะดับ นี่คือฟังก์ชันที่เรียกว่าโหมดมาตรฐานของสวิตช์กดท้ายแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งเป็นค่าพิเศษที่สามารถทำได้ในรุ่นนี้ Warrior Mini ก็คือ ถ้าเป็นในไฟฉาย Olight M2R Pro เขาจะเรียกว่าโหมดต่อสู้โหมดต่อสู้หมายความว่าบางทีเราต้องการใช้กระพริบกระทันหันกระพริบแบบทันทีเลยทำยังไงตัวนี้มีฟังก์ชันกระพริบ strobe มาให้แต่ ถ้าชอบใช้บ่อยๆ แนะนำให้กดเลือกเป็นโหมดต่อสู้ ซึ่งมันมีวิธีกดเลือกโหมดต่อสู้ได้ก็คือ ให้เรากดสวิตช์จมลงไปค้างไว้นะครับ นี่วิธีเปิดโหมดต่อสู้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์ด้านข้าง1ครั้ง มันจะกระพริบใช่ไหมครับ แล้วเราปล่อยนิ้วเรียบร้อยครับ เป็นการโปรแกรม โหมดสวิตช์กดท้ายให้เป็นโหมดต่อสู้เรียบร้อย หมายความว่าต่อไปถ้าเรากดค้างครึ่งจังหวะ มันจะไม่ใช่โหมดกลางเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ พอเรากดครึ่งจังหวะ สิ่งที่ได้คือแสงระดับเทอร์โบทันที แต่ถ้าเรากดย้ำลงไปให้สุดปั๊บ มันจะเป็นกระพริบ strobe ทันที ถ้าเราปล่อยนิ้วแสงดับ ตัวนี้จะไม่มีกดค้างให้เป็นกระพริบต่อเนื่องเหมือนตัวโหมด default กับค่าโรงงานจากมาตรฐานอย่างตอนแรกอย่างที่บอก เพราะว่าโหมดต่อสู้คือ มี 2 รูปแบบที่กดก็คือครึ่งหนึ่งเป็นเทอร์โบ กดจมเป็นกระพริบ strobe ปล่อยนิ้วดับเท่านั้น หรือถ้าเรากดสุดลงไปเลยก็จะเป็นกระพริบปล่อยนิ้วเมื่อไหร่ก็ดับอ่ะพูดง่ายปล่อยนิ้วดับปล่อยนิ้วดับไม่มีปล่อยไม่มีกดค้างแล้วติดตลอดกระพริบไม่มีแล้วนะครับตัวนี้เพราะว่าโหมดต่อสู้คือบางทีเราต้องการใช้กระพริบ strobe อย่างรวดเร็วเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับหรือเทอร์โบอย่างรวดเร็วก็ทำได้ก็กดค้างครึ่งจังหวะนี่คือเทอร์โบอย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ Warrior Mini ทำมาให้นะครับสามารถพูดง่ายโปรแกรมได้ระหว่างค่ามาตรฐานจากโรงงานใครที่ชอบแสงกลางกับใช้บ่อยๆกับแสงเทอร์โบใช้บ่อยๆก็ให้เลือกค่ามาตรฐานในการใช้งาน แต่ถ้าใครต้องการแสงแบบโหมดต่อสู้ใช้กระพริบบ่อย ให้เลือกค่าโหมดต่อสู้ในการใช้งาน ทีนี้ผมจะกลับไปนะครับ วิธีกลับไปเป็นโหมดมาตรฐานจากโรงงานก็ทำเหมือนเดิมครับ กด สวิตช์กดท้ายค้างไว้นะครับ พอมันติดกระพริบแบบนี้เรากดสวิตช์ด้านข้าง1ครั้งปุ๊บปล่อยนิ้วจะสังเกตว่าแสงมันติดค้างละเราก็ปล่อยนิ้วท้ายได้เลยแค่นี้เองครับมันก็จะโปรแกรมกลับไปสู่ค่ามาตรฐานจากโรงงานก็คือกดค้างครึ่งจังหวะเป็น medium กดสุดเป็นเทอร์โบฮะง่ายไหมครับ นี่คือสิ่งที่ Warrior Mini ทำได้ซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับไฟฉาย tactical ซึ่งปกติไฟฉาย standard ที่เป็น ตัวอื่นรุ่นอื่นทั่วไปมันจะทำโปรแกรมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตรงสวิตช์ตรงนี้มันต้องทำมารองรับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือผมพูดเฉพาะสวิตช์กดท้าย อีกอันหนึ่งสวิตช์กดด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่าสวิตช์กดสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือ daily use หมายความว่าทุกอย่างในโหมดตั้งแต่ โหมด Moon Low Medium High Turbo เปิดได้ที่สวิตช์ด้านข้างเหมือนกัน โดยมีข้อแม้ว่าโหมดแสงแบบ Moon ต้องกดค้างไว้ในขณะที่ไฟฉายดับอยู่แบบนี้นะครับ Moon 1ลูเมนต้องกดค้างไว้นะครับ แสง จะติดที่ระดับ Moon แล้วครับ อันนี้คือ Moon 1ลูเมนนะครับ สังเกตว่าแสงมันจะเบาหวิวเลย1ลูเมน เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดู Moon นะครับว่า1ลูเมนมีไว้ทำไม บางคนสงสัย1ลูเมนสังเกตนะครับ ถ้าเราสว่างมืดๆจริงถ้ามืดๆจริงๆนะครับ1ลูเมนเราสามารถ อ่านหนังสือคร่าวๆได้เปิดอ่านเล็กๆน้อยๆลูกหลับอยู่บางคนใช้ไฟฉาย ถ้าเกิดโหมด Moon หรือโทษนะโหมดต่ำบางรุ่น 15 ลูเมนนี่มันสว่างจ้าเลยนะครับ บางทีส่องปุ๊บคนอื่นก็ตกใจละแต่ตัวนี้1ลูเมนถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ1ลูเมน ส่วนโหมดอื่นๆ วิธีกดไล่โหมดก็คือหลังจากมันติดขึ้น on ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้แสงมันจะวนจาก moon ก็จะขึ้นมาเป็น low medium high วนอยู่แค่นี้นะครับ low medium high 3 โหมดเท่านั้นนะครับ ดูนะครับ กดค้างไว้นี่ low นะครับ นี่ low นะครับ medium นะครับ แล้วก็ high นะครับ แล้วก็กดแช่อีกทีหนึ่งมันจะกลับมาที่ low นะครับ มันจะไม่ได้กลับมาที่โทษนะครับ กลับมาที่ low แล้วก็ medium high นะครับ3โหมดเท่านั้นเวลาเรากดวนจากปกตินะครับ จะไม่มี moon กลับมาให้เห็นแล้วจนกว่ามันจะปิดไปนะครับ moon จะเกิดได้ต่อเมื่อเรากดค้างไว้ ก็จะเป็น moon นะครับ แต่ถ้าเรากด ในขณะที่มันดับอยู่นะครับ เรากด on ขึ้นมา1ครั้งแสงมันจะติดที่ระดับล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดไล่โหมดได้เหมือนเดิมนะครับ low แช่ไว้ medium high นะครับ นะครับ low medium high low medium high แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปล่อยถ้าต้องการแสงตรงไหนก็ปล่อยนิ้วตรงนั้น และ ในขณะที่เราอยู่ที่โหมดใดๆ อย่างเช่นตอนนี้โหมดอยู่ที่โหมด High ถ้าเราต้องการใช้โหมดเทอร์โบทันที โดยกดสวิตช์ด้านข้างให้เรากด double 2ครั้งติดกัน แสงก็จะติดที่ระดับเทอร์โบขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้คือแสงระดับเทอร์โบสูงสุด 1,500 ลูเมน ผมให้สังเกตดูความกว้างของแสงที่เป็น spill แสงของเขานะครับ 1,500 ลูเมนที่เป็น แสง spill ของเขากว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นนะครับ แล้วก็หงายให้ดูนะครับว่า spot และ spill มันเป็นยังไง จะสังเกตว่า spill เริ่มกระจายใหญ่ไปแล้ว แต่ให้ดู spot ความเด่นของ spot เขาใหญ่มากๆนะครับ ยิ่งยกขึ้นสูงยิ่ง ห่างออกไป spot ตรงนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ นี่คือข้อเด่นของ Olight Warrior Mini จริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือ แสงเทอร์โบนะครับ ส่วนแสงระดับกระพริบ strobe ถ้าจะกดจากสวิตช์กดด้านข้างใน Daily Use เป็นปกติเนี่ย ให้เรากด 3 ครั้งติดกันหรือว่า Triple Click นะครับ แสงมันก็ติดที่กระดับกระพริบ strobe ทันทีนะครับ อันนี้คือวิธีกดนะครับ พูดง่ายว่าสวิตช์กดด้านข้างกดได้ในขณะที่ไฟฉายดับอยู่ค้างไว้จะเป็น moon นะครับ แล้วปล่อยนิ้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดแช่ทีละครั้งก็ได้ แล้วค่อยปล่อยนิ้วก็จะเป็น low แช่อีกที medium แช่อีกที high หรือเราจะกดแช่ไว้เรื่อยๆก็ได้ แล้วค่อยเลือกว่าจะเอาแสงอะไรก็แล้วแต่เราได้นะครับ ปล่อยนิ้วสมมติ medium อยู่ตรงนี้ต้องการใช้เทอร์โบ double click 2ครั้ง แค่นี้เองนะครับ หรือกระพริบ 3 ครั้งก็ถ้าต้องการใช้กระพริบก็กด 3 ครั้งติดกันก็เรียบร้อยนะครับแค่นี้ แล้วก็ขณะที่ เปิดใช้งานแสงก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่บอกว่าพอเราปิดไปนะครับ เปิดมาอีกทีมันก็จะจำแสงล่าสุดที่เปิดใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะที่ปุ่มกด อย่างเช่นตรงนี้เป็นไฟสีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวหมายความว่ามีแรงดันแบตเตอรี่เหลือมากกว่า 60% นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟส้ม ถ้าตรงกลางเป็นไฟส้มก็แสดงว่า เหลือประมาณ 10-60% นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไฟสีแดงก็ 5-10% ถ้าแดงกระพริบก็เหลือต่ำกว่า 5% ก็ควรจะรีบไปชาร์จนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีไฟบอกด้วยนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชันล็อกปุ่มกดนะครับ ตัวนี้ล็อกปุ่มกดก็กดคล้ายๆตอน กดแสงเลือกแสง moon นะครับ ก็คือหมายความว่าให้เรากดแช่ไว้ พอเรากดแช่ไว้ step แรกมันจะขึ้นติดที่ moon ก่อน แต่ว่าเราไม่ต้องปล่อยนิ้วนะครับ เรากดแช่ไว้ยาวนิดนึงนะครับ แสง moon จะดับไปเอง แล้วมันจะเข้าสู่ฟังก์ชันล็อกปุ่มกดทันทีนะครับ ดูนะครับ กดแช่ไว้นะครับ จนกว่ามันจะดับไปเอง พอมันดับไปเองเราค่อยปล่อยนิ้ว นั่นหมายความว่ามันล็อกปุ่มกดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเวลาเราพกพาไปเผลอไปโดนไม่ต้องกลัวมันจะติดเองนะครับ เห็นไหมครับ พอเราเผลอไปโดนปุ่มปุ๊บไฟแดงมันขึ้นนะครับ เป็นอันนี้ไฟแดงเป็นการเตือนว่าฟังก์ชันล็อกปุ่มกดถูกเปิดใช้งาน ไม่สามารถกดเปิดได้จนกว่าเราจะปลดล็อก ซึ่งวิธีปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรากดค้างเอาไว้จนกว่าแสงจะติดที่ moon นะครับ พอมันติดที่ moon เราปล่อยนิ้วก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถไล่ระดับแสงได้ตามปกตินะครับ นี่คือวิธีการใช้ระดับ แสงตั้งแต่ moon จนถึงเทอร์โบที่เป็นสวิตช์กดด้านข้างสำหรับ Daily Use นั่นเองนะครับ สรุปนะครับ ยาวหน่อยแต่ว่าอยากให้ลูกค้าใช้ได้ใครที่ซื้อไปจะได้ใช้เป็นแบบว่าที่แบบ ให้เข้าใจตรงกันว่ามันทำได้นะครับ โปรแกรมสวิตช์ได้ว่าอยากใช้งานเป็นโหมด Daily Use ทั่วไป หรือว่าเราอยากจะใช้งานเป็นโหมดต่อสู้ตรงกดสวิตช์กดท้ายมันทำได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค ส่วนวิธีชาร์จนะครับก็ง่ายนะครับ เราก็เอาสายชาร์จที่มันแถมมาให้นะครับ เสียบเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ USB ต่างๆนะครับ power bank หรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้ นะฮะสังเกตตอนเราเสียบชาร์จแหล่งจ่ายไฟแล้วไฟต้องขึ้นเป็นสีเขียวที่สายแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาไปดูดติดกับตัวไฟฉายนะครับปั๊บนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนิดนึง แสงตัวนี้ยังเต็มอยู่นะครับ ปกติเวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ถ้ามันเป็นไฟสีเขียวแบบนี้หมายความว่ามันเต็มนะครับ ถ้าขณะชาร์จปกติจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งบวกลบนะครับตามคู่มือการใช้นะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ วิธีใช้นะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับการใช้สำหรับวันนี้นะครับก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ ใครสนใจก็อยากให้ติดต่อไปที่ทางไลน์ ทางของร้านที่เป็น Line Official นะครับ ID จะเป็น @ แล้วก็ Thai Light Shop ตัวเล็กหมดเลยติดกันนะครับ @ThaiLightShop นะครับทางไลน์แล้วก็ถ้าเป็นทางโทรศัพท์ก็ 064-201-2772 เนี่ยผมจะมีขึ้นไว้ทั้ง ด้านบนคลิปแล้วก็ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งให้ด้วยนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ thailightshop.com นะครับ หน้าเว็บไซต์จะลงรายละเอียดของตัวสินค้าให้ แล้วก็วิธีการใช้งานด้านล่างนะครับ แล้วก็ ราคาของสินค้าก็จะมีอยู่ใต้คลิปตัวนี้นะครับ คลิกดูได้นะครับ เดี๋ยวสนใจเพิ่มประการใดยังไงก็ติดต่อได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างแสงตอนกลางคืนของไฟฉาย Olight Warrior Mini นะครับ ตัวนี้ 1,500 ลูเมนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากแช่ไปที่ Moon นะครับ ให้เห็นว่ามันระดับ ต่ำสุดที่เป็นแสงหิ่งห้อยนะครับ แล้วก็ค่อยกดแช่ไล่โหมดนะครับ Low นะครับ ตัวนี้ Low Medium นะครับ High นะครับ สังเกตว่า spot ใหญ่มากนะครับ High Turbo เลยแล้วกันนะครับนี่ฮะสว่างดีมากๆนะครับ ตัวนี้ดู spill กว้างมากนะครับ แสงเข้มจ้าดีนะครับ ตัวนี้ใครชอบแสง spot กลมๆใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ Olight Warrior Mini นะครับ